นุ่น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 เธอช่วยฉันหน่อยนะเงาะเงาะที่สวนฉันน่ะขายไม่ออกเลยอะ นุ่นนะเธอช่วยฉันหน่อยนะเธอช่วยรับเงาะของฉันเนี่ยไปขายต่อทีนะถ้าเธอไม่ช่วยอะเงาะที่สวนฉันน่ะได้เน่าแน่ๆเลยอะนะนุ่น
คุณนุ่นคะ อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ย การประชุมสำคัญจะเริ่มแล้วนะคะ ฉันว่าเรารีบไปดีกว่าค่ะ
อืม นี่ใจเย็นๆก่อนนะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง แต่ว่าถ้าฉันช่วยเธอขายแล้วง้อมันขายไม่ออกเนี่ย เธออย่ามาว่าฉันนะ
อืมขอบคุณมากเลยนะ อ๋อแล้วก็นี่ เงาะจากสวนฉันเธอเอาไปชิมนะเงาะเนี่ยหวานหวาน
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับคนที่รับซื้อเงาะให้
โอ้ยขอบใจมากเลยนะนุ่นขอบใจเธอมากๆเลยนะงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
คุณนุ่นคะ เราเป็นคนกลางรับซื้อขายสินค้าก็จริงอะแต่เรายังไม่เคยติดต่อคนรับซื้อผลไม้เลยนะคะ ทำไมคุณถึงรีบรับปากจะช่วยเขาไวจังเลยอะคะ
ก็เขาเป็นเพื่อนฉันนี่ แล้วฉันจะไม่ช่วยเขาได้ยังไงล่ะ อ่ะระดา เดี๋ยวติดต่อคุณไอซ์เจ้าของโรงงานผลไม้ให้ฉันทีนะ ฉันเนี่ยจะคุยกับเขาให้เขามาช่วยซื้อผลไม้ของเตย
ได้ค่ะคุณนุ่น
คุณไอซ์คะ พอดีว่าฉันมีเงาะจากชาวสวนมาเสนอขายให้กับคุณไอซ์นะคะ ยังไงคุณไอซ์ช่วยรับซื้อไว้หน่อยได้ไหมคะ
อืมจริงๆแล้วที่โรงงานของฉันเนี่ยค่ะมีเงาะเยอะพออยู่แล้ว แต่ ฉันจะรับซื้อเงาะของคุณนุ่นไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณนุ่นเคยช่วยเหลือโรงงานฉันไว้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ปุกกี้ ฉันเนี่ยมีเงาะมาให้เธอขาย เดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยไลฟ์สดขายเงาะให้ฉันทีนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบเอาไปขายให้นะคะ
อ่ะ ส่วนเรื่องค่าจ้างเนี่ย ฉันจะให้เลขาฉันส่งรายละเอียดไปให้นะ
เรื่องเงินค่อยว่ากันก็ได้ค่ะ ขอให้ฉันได้ช่วยคุณก็พอ ไปก่อนนะคะ
ขอบคุณนะ ระดา เดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยโพสต์ขายเงาะหน้าแฟนเพจของบริษัททีนะ แล้วก็เขียนไว้เลยด้วยว่าถ้าใครเนี่ยซื้อเกิน สิบกิโลลดให้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ค่ะ นี่ค่ะคุณนุ่น จากที่เราขายเงาะหักต้นทุนอะไรออกหมดแล้วเนี่ย เราจะได้กำไรกิโลละ ยี่สิบสอง บาทนะคะ คุณนุ่นจะแบ่งเงินให้คุณเตยเท่าไหร่ดีคะ
ก็ยกกำไรให้เตยไปทั้งหมดนั่นแหละ ฉันไม่เอาหรอก
หืม น่าอิจฉาคุณเตยจังเลยนะคะที่ได้คุณเป็นเพื่อนอะ
เตยอิจฉาทำไมล่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เธอก็มาเป็นเพื่อนฉันอีกคนนึงเลยสิ
ได้ละค่ะ
พูดเล่น
ช่วงเนี้ยเงาะเราเนี่ยขายดีขึ้นเยอะเลยเนาะพี่ว่านะเราต้องหาเวลาไปขอบคุณไอ้นุ่นบ้างแล้ว
ขอบคุณอะไรอ่ะพี่ พี่ดูนี่ดิ เขาซื้อเงาะเราไปกิโลละยี่สิบบาท แต่ไปขายต่อกิโลละสี่สิบสี่บาทเนี่ยนะ มันจะเอาเปรียบมันเกินไปแล้วพี่
มาค่ะทุกคน เงาะราคาถูกกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาทเท่านั้น หวานฉ่ำรับตรงมาจากบริษัท JPC แน่นอนว่าคุณภาพเขาดีแน่นอนค่ะทุกคน มาค่ะ อืม หวานมาก ฉ่ำ
นี่มันทำกับพี่แบบนี้ได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะดิพี่ เขาซื้อเงาะเราไปในราคาถูกๆ แต่ไปขายเก็งกำไรเอาเองแบบเนี้ย พี่ยังจะเห็นเขาเป็นเพื่อนอยู่อีกเหรอ เขาเห็นว่าพี่โง่แน่ๆเลยพี่
น้อยไอ้นุ่นคิดจะเอาเปรียบฉันงั้นเหรอ พี่ต้องไปด่ามันหน่อยแล้วแหละ นุ่นเธอรับซื้อเงาะจากฉันกิโลละยี่สิบบาทแต่เอาไปขายเองกิโลตั้งสี่สิบสี่บาทเลยเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นเตย คือว่า
ยังจะแก้ตัวอะไรอีกฉันไม่ฟังทั้งนั้นแหละฉันรู้หมดแล้วว่าเธอมันเป็นคนเห็นแก่ตัวนี่เธอคิดจะเก็บกำไรไว้เองใช่ไหม
นี่คุณเตยพูดแบบนี้ได้ยังไงคะ คุณนุ่นเขาอุตส่าห์ช่วยไว้นะคะ อีกอย่างกำไรที่ขายได้เนี่ยเขาให้คุณทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
อย่ามาพูดดีหน่อยเลยฉันไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นแหละ ตอแหล จากนี้ไปอ่ะฉันจะไม่ให้เธอขายเงาะของฉันอีกแล้วฉันจะหาทางขายเงาะของฉันเอง
คนเขาอุตส่าห์ช่วยแท้ๆอะยังมาต่อว่าเขาอีก ใช้ไม่ได้เลยอะ คุณนุ่นไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเองค่ะ
ช่างเถอะ ปล่อยเขาไป
งั้นฉันบอกปุกกี้ให้เลิกขายเงาะให้เตยดีไหมคะ เดี๋ยวฉันจะโทรเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เป็นไรละดา ปล่อยปุกกี้เขาขายไปเถอะ
คุณหวานคะช่วยรับซื้อเงาะฉันไปขายต่อหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยลดราคาให้ถูกๆเลยค่ะ
โอ้ยไม่เอาหรอกไปหาคนอื่นมาซื้อเถอะฉันซื้อส้มกับคุณนุ่นไปแล้ว
อุ๊ยคุณหวานคะคุณหวาน
เป็นไงบ้างพี่ ขายเงาะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะเขาบอกว่าเขาซื้อเงาะกับนุ่นไปแล้วอ่ะแล้วแกขายได้บ้างไหม
ขายไม่ได้เลยพี่ ฉันโพสต์ลงโซเชียลนะ คอมเมนต์ก็บอกว่าเงาะเราอะแพงไป ขายไม่ออกเลยอะทั้งๆที่เราก็ตั้งราคาถูกกว่าพี่นุ่นนะ
นั่นดิเราขายแค่กิโลละสี่สิบบาทอะยังขายไม่ได้เลยอะ แล้วนุ่นมันขายได้ไงวะ
แต่พี่ร้านคุณแอนอ่ะเขารับผลไม้มาจากพี่นุ่นเหมือนกันเงาะเขาขายดีมากเลยพี่ หรือว่าเงาะที่เขาขายอ่ะอาจจะเป็นเงาะของเราที่เราขายให้พี่นุ่นก็ได้ ฉันว่าเราลองไปดิวขายเงาะกับเขาดูดีไหม
อืม เดี๋ยวพี่ลองดู
อืม ฉันขอโทษนะเตย ฉันซื้อเงาะของเธอไว้ไม่ได้จริงอ่ะ
ทำไมล่ะคะคุณแอนเงาะที่ร้านคุณแอนเนี่ยก็ขายดีไม่ใช่เหรอคะ นะคะคุณแอนช่วยซื้อเงาะของฉันไว้เถอะนะเนี่ยเงาะสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ก็บอกว่าไม่ซื้อไง ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ก็ที่ฉันยอมซื้อเงาะมาขายเนี่ย ก็เพราะคุณนุ่นขอให้ฉันช่วยเท่านั้นแหละ
ให้นุ่นช่วยขายให้ก็ดีอยู่แล้วไม่น่าพูดกับนุ่นแบบนั้นเลยอะ
อ๋อแล้วนั่งเหม่ออยู่ทำไมเนี่ย อ๋อไปเดี๋ยวเราไป ไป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 เอาเงาะของเธอกลับไปด้วย
อ๋อ เฮ้ย
พี่เตย ฉันคิดว่าเราเข้าใจพี่นุ่นผิดแล้วนะ เมื่อวานอ่ะฉันแอบไปถามคุณปุ๊กกี้มา ที่เขาบอกว่าเขาขายกิโลละสี่สิบสี่บาทอ่ะ เพราะว่าเขารวมทั้งค่าขนส่ง ค่าแพคเกจจิ้ง ค่าพนักงาน แล้วก็ค่าการตลาดอะไรหลายๆอย่างอ่ะ พี่นุ่นอ่ะเขาก็ไม่ได้เก็บกำไรไว้เองคนเดียวหรอกนะ เขายกกำไรทั้งหมดให้พี่ด้วยซ้ำ แถมคุณระดายังเอายอดกำไรมาให้ดูด้วยนะ แล้วพี่รู้ไหมว่าในนั้นอ่ะเขาเขียนว่าพี่เป็นผู้รับกำไรทั้งหมดด้วยลายมือของพี่นุ่นเอง
เราบอกว่าเขาเอาเปรียบเรา แต่เขากำลังช่วยเราทุกอย่างเลยอะ แต่เรากลับไปว่าเขา ด่าเขา
งั้นก็ไปขอโทษเขาสิพี่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป
คุณนุ่น ยังคิดถึงเรื่องของคุณเตยอยู่เหรอคะ
อืม ฉันไม่คิดเลยอะว่าแค่ช่วยเพื่อนจะกลายเป็นเรื่องแบบนี้
นุ่น ฉันขอโทษนะ ฉันผิดไปแล้วอ่ะ ฉันเข้าใจแกผิดจริงๆอ่ะ ฉันไม่ควรไปด่าหรือไปว่าอะไรแกเลยอ่ะ ฉัน ฉันน่าจะรู้อ่ะ ว่าแกไม่ใช่คนแบบนั้น แกช่วยฉันมาตลอด ไม่ว่าแกจะยุ่งแค่ไหนแกก็ช่วยฉันน่ะ ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นกับแกเลยอะนุ่น ฉันขอโทษจริงๆนะนุ่น ฉันขอโทษจริงๆอ่ะ ฉัน ฉันเข้าใจผิดไปแล้วอะนุ่น ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันขอโทษอ่ะ
ลุกขึ้นเถอะ เราเป็นเพื่อนกันนะ ฉันจะโกรธแกเพราะเรื่องแค่นี้ไปทำไม
เพราะเพื่อนแท้ ต่อให้เจอเรื่องเข้าใจผิดแค่ไหน ก็จะหาทางกลับมาหากันได้เสมอ